อะไรอะ จะเอานิ้วมือไปแหย่พัดลมน่ะ อ๋อ มันต้องจัดเพลงนี้เลย ฉันเอานิ้วมือไปแหย่พัดลม เฮลลี่ เป็นไงบ้าง สบายดี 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 ฉันเอานิ้วมือไปแหย่พัดลม ฉันเอานิ้วมือ ฉันเอานิ้วมือไปแหย่พัดลม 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 ฉันเอานิ้วมือมาแหย่พัดลม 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 แป๊บนึงเพื่อน เสียงดังเกินไป ฉันเอานิ้วมือมาแหย่พัดลม แบะ โอ้ no เพื่อนทำไมทำอย่างนี้ เละเป็นขี้ เอ้ย เพื่อนทำไมนายเอานิ้วมือไปแหย่พัดลมมันระเบิดตู้มเลยอะ ฉันเอานิ้วมือมาแหย่พัดลม จบข่าว